ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยเนาะ งวดประจำวันที่ สิบแปดพฤศจิกายนหกแปดนะครับ งวด วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาหนึ่งคู่เนาะหนึ่งคู่หนึ่งนอยนะครับ ก็เป็นฮานอย เฉพาะกิจนะครับมาบน สองแปดเนาะ ก็เป็น ตัวเลขคู่เดียวที่มานะครับ แล้วก็ที่มีในตารางด้วยนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อยที่ลุงตั่นให้ไปก็มาหนึ่งตัวเนาะก็มาที่นอย วี ไอ พี เนาะ ก็คือมาหนึ่งนะครับ ที่ นำไปลุ้นเนาะ <coughs> ก็โชคดีกันเนาะก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ สิบแปดพฤศจิกายนหกแปดเนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่ สิบแปดพฤศจิกายนหกแปดเนาะผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับได้ ได้ศูนย์เนาะ อ่า แถวที่สองได้สอง อ่าแถวที่สามได้เก้า แถวที่สี่ได้หนึ่งเนาะ อ่า ต่อไปก็ จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวาเนาะศูนย์ ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เก้าเนาะ อ่า สอง สองแล้วก็สาม ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่ง นะครับ เก้า เก้าแล้วก็ศูนย์ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นแปด แล้วก็แถวที่สี่ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สองนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์เนาะก็ได้มาครบทั้งสิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่สิบแปดพฤศจิกายนหกแปดเนาะ ลุงตั่นให้เด่นหนึ่ง เด่นหนึ่งรองสองนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบหนึ่งรูดหนึ่ง ชอบสองรูดสองนะครับทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัว ชุดสองตัวลุงตั่นก็จะเอา ผลลัพธ์จับคู่วางเป็นชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ ศูนย์ หนึ่งเนาะ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม หนึ่งนะครับ สาม เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง เก้า หนึ่ง แล้วก็เก้า สองนะครับ ได้มา สิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมา พิจารณากลุ่มตัวเลข ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบ สถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่า วงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับก็ประมาณห้าคู่นะครับ คู่แรกเนาะลุงตั่นมองไปที่แถวที่ แถวที่หนึ่งที่สองนะครับเป็นคู่ เป็นคู่ตรงกลางนะครับลักษณะนี้เนาะ ก็คือสองศูนย์เนาะ ต่อมาก็เป็นแถวที่ ที่หนึ่งที่สองเหมือนกันนะครับ เป็นคู่ เป็นคู่ขวานะครับ ลักษณะนี้ก็คือสามหนึ่งเนาะแล้วก็มาแถวที่ แถวที่สามที่สี่นะครับ เป็นคู่ ซ้ายไปขวา ลักษณะนี้ก็คือแปดสองนะครับ แล้วก็ แถวที่
สามที่สี่เหมือนกันนะครับเป็นคู่ ตรงกลางนะครับลักษณะนี้ก็คือเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่เนาะเป็นแถวที่สองที่สามนะครับ ตรงกลางเนาะ อ่า เก้าสองนะครับอ่าก็ได้มาครบทั้งห้าคู่นะครับจากสิบคู่ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่า วงให้ ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ หลุนสามตัวก็ สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับงวดประจำวันที่ สิบแปดพฤศจิกายนหกแปดเนาะลุงตั่นให้หนึ่ง เนาะ หนึ่งกับแปดนะครับเป็นหลักร้อย นะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ ตัวเลขในตารางเนาะหรือว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์เนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ ไล่เลี่ยกันเลยเนาะ ในแถวทั้งสี่แถวก็จะมี มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสองนะครับถือว่า มีความสัมพันธ์กันเนาะแล้วก็มีตัวเลข อยู่หลายคู่เนาะที่จะสามารถจับเป็น คู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้เนาะซึ่งก็ถือว่า ในรอบนี้ก็มีตัวเลขที่ตรงเนาะหลังจากที่มีการ เทียบสถิติเรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งก็ลุงตั่นก็วางไว้หนึ่งคู่เนาะ กรณีที่ ผลลัพธ์ ออกมาในลักษณะนี้ก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันเนาะก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ